สวัสดีครับพบกับผม Tricky Kung นะครับ แล้วก็รายการอะไรครับ
รายการ Trigger Game Review ครับ
รายการ Tricker Game Review นะครับ ตอนนี้ผม Tricky Kung เป็นพิธีกรของรายการในวันนี้นะครับ เนื่องจากคุณ ทิกฤตเขาเป็นหน้าที่เป็นตากล้องครับ ผมก็นำทัวร์เซิร์ฟก่อนละกันตามมา
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดแรกของเรานะครับ ก็คือ server shop นะครับ ตากล้องแล้วลง server shop นะครับ จะแบ่งเป็นประมาณ3ส่วน ส่วนละ2ชั้นนะครับ ก็จะมีส่วนนี้ ส่วนแรกของเรา
ส่วนทางด้านซ้ายนะฮะ
ส่วนแรกของเรานี่มีอะไรบ้างก็ดูเอา เว้ยเมื่อกี้ล่วง ราคาของเซิร์ฟเราก็จะมีแบบราคาถูกๆว่าย่อมเยาครับ ราคาเรียบง่าย เป็นกันเองนะครับ ราคาอย่างง่ายเลยอะ มาดูข้างล่างดูข้างล่าง ดูล่าง สังเกตนะครับ บางอย่างนี่ราคา ต่ออันละ$1เองนะฮะ บางอย่างก็มีนะ แต่ไม่รู้อันไหนเหมือนกัน ผมทำมาเยอะ เยอะมาก เหนื่อยด้วย เราอีกจุดกันดีกว่า ทิ้งไปเลย ส่วนที่สองส่วนตรงกลาง ตรงกลางนี่ไม่หลวง แพงหน่อย ส่วนของพวกแร่ พวกของหายาก
นะเป็น
ไอ สองอันนี้มันไม่เกี่ยวนะ pumpkin กับเมลอน มันหาง่ายหาง่าย แต่มันเหลือเลยไง เอาเลยเอามาทำ มันเหลือ
ด้านล่างนี่เป็นอะไรครับ
พวก กลไกครับ ของกลไก redstone ต่างๆ จะมี อะไรวะ dispenser แล้วก็ redstone lamp วัน note block piston แบบ sticky กับ piston ธรรมดา มี TNT ขายด้วย แต่ขอเตือนนะครับ เซิร์ฟเราถึงจะวาง TNT จุดไป มันก็ไม่เกิดความเสียหายมากมาย เพราะว่าเรามี plugin ช่วยนะครับ
<laughs> ไม่มีช่วยนี่ก็ซวย
ไม่มีช่วยก็ขี้เกียจทำใหม่นะฮะ ขึ้นมาครับผมตามมาขึ้นมา
ไปไหนแล้วอ๋อ
ส่วนสุดท้าย ที่เราพาชมกัน ของนี่ นี่เองครับ ขายราคาเกือบย่อมเยาครับ
โอ้
ราคาเกือบย่อมเยา
นี่มันของทำพวกวงจรนะ
ของวงจรบ้างอะไรบ้าง ของง่ายๆอย่างนี้ เนี่ย เถาวัลย์ก็มีใช่ไหม มีหมด มีหมด ข้างล่างนี่ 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 นี่
มีโต๊ะ ช้างด้วย
เห็นไหมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเดียวอาจจะเป็นเซิร์ฟเดียวที่มีขายตัว enchant นะ เขาไม่เคยเห็นมีใครทำตั้งเยอะ เราเลยขอทำหน่อยตามมาพาเดี๋ยวพาทัวร์อีกส่วนเนี่ย ก็ออกกันนี้กันดีกว่า ตามมาเลยตามมาเลยวิ่งผ่านหลังวิ่งผ่านหลังเทเปล่า
อ่ะ
ตามมาตามมาไปอีกส่วน อ๋อส่วนนี้ลืม
โอ้ยโอ้
เอา what the fuck อ๋อ sorry โทษเพื่อน เพราะฟังกีได้เมื่อกี้มันเหตุเล็กน้อย แล้วก็เฟลล่วงตกไป
เดี๋ยว มาทำอะไร
อุ่นแล้ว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  ลืมทำเมื่อคืนเหนื่อย
ไป
นี่เป็นจุด spawn ของเซิร์ฟเราครับจะดูเหมือนหอคอยนะครับเหมือนมากอ่ะ ก็ ให้กระโดดมาโดนตรงน้ำเนี่ยครับถ้าเกิดคุณอยู่ข้างบนเนี่ยสมมติอยู่ข้างบนกัน อยู่ตรงนี้กัน โอเค เราก็จะอยู่อย่างนี้ปลายนี้ปุ๊บเวลาลงก็กระโดดลงไปเลยดึง ก็โดดลงน้ำพอดีเป๊ะแล้วก็ไม่ตาย
ครับ
ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ ตามมาตามมา อ้อมมามานี่มานี่
ทำ
นี่ครับเป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ quest หรือว่าเป็นภารกิจของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับซึ่งว่าดูไปข้างในก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าโล่งชิบหายเลยครับ พาไปดูนะตามสบายครับ เต็มที่เต็มที่ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยเล็กน้อยครับว่าทำไมผมถึงต้องสร้าง คล้ายๆว่าสิ่งก่อสร้างที่มียื่นออกไปทางเรือออกไปข้างนอกเชื่อมต่ออีกสิ่งหนึ่งก็คือเหตุผลก็คือว่ามันง่าย
<laughs>
มันทำง่ายสุดแล้วแล้วผมเซิร์ฟเนี้ยทำคนเดียวด้วย
อันนี้ให้เครดิตคุณ Trickykung เลยครับ
เครดิตครับทำคนเดียวทุกอย่างครับผมตั้งแต่
ทำคนเดียวจริงๆครับ
spawn ยันทุกอย่างอ่ะ
<laughs> มันทำคนเดียวจริงๆครับทำด้วยน้ำมือมันด้วย
ทำมา2 วันแล้วเนี่ย
ไม่มีเวอร์ edit นะ
ใช่เซิร์ฟเรานนตัว edit นี่เป็น warp นะครับ warp ซึ่งก็เหมือนกันแหละไม่ค่อยมีแง่เลยครับมีแต่ portal อย่างเดียว
ก็ประตูสู่นรกนะฮะอย่าคิดว่าสองประตูนี้มันเชื่อมกันคนละจุดนะฮะ
เดิน แม่งสุดท้ายจุดเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น warp หนึ่งยังไม่มีอะไรมากยังไม่ได้ create warp เลย ก็เดี๋ยวไว้อนาคตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมาย
นี่ อัปเดตวันที่23นะฮะ23เดือนตุลาคม
เพราะว่าวันนี้เรา รีบจัดเพราะว่ากลับหอเร็ว
เราต้องรีบกลับบ้าน
นี่อีกจุด warp สองอ่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างมานี่มานี่ลงบันไดนะ
ตรงไหนอ๋อบันไดมีบันไดด้วย
เฮ้ยหลง นะ แต่กล้องไงอ๋อนี่
โหสวย
อีเวนต์นะ จุดอีเวนต์อยู่นี่ครับแต่นี้ยังปิดอยู่ยังไม่รู้จะเอาอีเวนต์อะไรเข้ามาเสือกดี ปิดไปก่อน
สปาว ดันเจียนนะ
ลวงแต่กล้องลวงแต่กล้องลวง
เกมหมดแล้วฮะ
โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอีกมากมายจำพวก อะไรวะไปไหนแต่กล้องหายไปไหน
อยู่ด้านบนนะ
โอ้ยลอยสูง
มาซูมดูเนี่ยฮะนี่ผลงานเขาทำคนเดียวนะเนี่ย
อนาคตอาจจะมีรางรถไฟสถานีรถไฟก็ได้หรือว่าอาจจะมี dungeon หรือ factory ที่ของเซิร์ฟเวอร์เองให้คนเล่นเขาได้สนุกสะใจกันนะฮะ สำหรับ IP ของเซิร์ฟเวอร์เราก็ติดตามกันได้ที่ฟังกินไดนะครับหรือว่าคุณทิกลิศ
อยู่ตรง detail ฮะ
เดี๋ยวผมจะฝากเขาไว้ทั้งแฟนเพจทั้งอะไรแต่ว่าแนะนำครับแฟนเพจตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าไปดูครับประมาณวันที่10 กว่าๆของพฤศจิกครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะว่าไม่ทำเหี้ยเลยโล่งโจ้งเหมือนเดิมครับผมแล้วมึงจะขึ้นรถทำไมล่ะครับ ปวดหัวแล้วเว้ย มือละนอนดีกว่า
<laughs> ครับเราก็ลากันแค่นี้นะครับ
โอเค ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ผม เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากทิกลิตเป็นฟังฮิไดนะครับก็อย่าเรียกผิดแล้วกัน <laughs> ครับบ๊ายบายครับ
บายครับทุกคน